สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 10 พฤษภาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ค่ะ มาดูกรณีเกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะคะ เพราะหลังจากมีแผ่นดินไหวรุนแรงเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา ก็มี after shock ตามมาต่อเนื่อง โดยช่วงเช้าวันนี้เวลาประมาณ 9 นาฬิกา บริเวณชายฝั่งฮวาเหลียนเกิดแผ่นดินไหว 3 ครั้งภายใน 5 นาที ในจำนวนนี้มี 2 ครั้งที่มีขนาด 5 ขึ้นไป รับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ทั่วฮวาเหลียนแต่ไม่พบภัยพิบัติใดๆ สัญญาณจราจรสั่นไหวไปมา ภาพจุดชมวิวจากกล้องวงจรปิดก็สั่นไหว ช่วงเช้าวันนี้เวลา 9:35 นาทีเมืองฮวาเหลียนเกิดแผ่นดินไหว 5.1 ตามมาตรวัดริกเตอร์ โดยมีจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ในทะเลใกล้กับเมืองฮวาเหลียน วัดแรงสั่นสะเทือนได้สูงสุดที่ฮวาเหลียนระดับ 4 หลังจากนั้นอีก 2 นาทีก็เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5 ตามมาอีกกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันเผยว่าวันนี้เกิดแผ่นดินไหวมากกว่า 3 ครั้งขึ้นไป ซึ่งล้วนเป็น after shock จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 3 เมษายน แม้จำนวน after shock จะค่อยๆลดลง แต่ก็ยังไม่ขจัดความเป็นไปได้ที่เร็วๆนี้อาจมี after shock ขนาด 5.5 ขึ้นไป คุณผู้ชมคะจากกรณีฉ้อโกงที่พบเห็นได้บ่อยครั้งทำให้สภาบริหารไต้หวันมีมติผ่านกฎหมายต่อต้านการฉ้อโกงพิเศษ โดยมีการระบุถึงผู้ประกอบการแพลตฟอร์มบนสื่อโฆษณาออนไลน์ที่จำเป็นต้องจัดตั้งตัวแทนทางกฎหมายในไต้หวันให้ความร่วมมือในการป้องกันการฉ้อโกงหากฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับสูงสุด 25 เหรียญไต้หวันและหากร้ายแรงอาจถูกปิดเว็บไซต์ซึ่งคาดว่า Google Meta และแพลตฟอร์มอื่นๆจะต้องเข้าข่ายถูกดำเนินการด้วย
ตำรวจจับกุมในข้อหาฉ้อโกง ต้มตุ๋นสตรีรายหนึ่งถึง 800,000 เหรียญไต้หวัน ผ่านแพลตฟอร์มติ๊กต็อก เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการหลอกลวงและฉ้อโกงบนแพลตฟอร์มโซเชียล สภาจึงผ่านกฎหมายต่อต้านการฉ้อโกงพิเศษ เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม โดยมีสาระสำคัญคือ ให้แพลตฟอร์มโฆษณาออนไลน์รายใหญ่รับผิดชอบ
法律代表人现在这个新的规定列落地以后，那能够来配合一起来共同打诈。金钱罚如果还是没有效果，情节严重的话，限制接取或停止解析，这是最后手段。
กฎหมายต่อต้านการฉ้อโกงพิเศษนี้กำหนดให้แพลตฟอร์มดิจิทัลขนาดใหญ่ต้องจัดตั้งตัวแทนทางกฎหมายในไต้หวัน เพื่อทำหน้าที่ป้องกันการหลอกลวงและลบโฆษณาที่ต้มตุ๋น ช่วยเหลือหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย และให้ข้อมูลที่จำเป็นภายใน 3 วัน รวมถึง Google Meta และ LINE ทั้งหมดอาจอยู่ในการกำกับดูแล หากไม่ปฏิบัติตามอาจถูกปรับสูงสุด 25 ล้านเหรียญไต้หวัน กรณีรุนแรงอาจถูกปิด
同一个诈骗行为，诈欺所得1000万以上，处3年以上10年以下徒刑。
กฎหมายต่อต้านการฉ้อโกงไม่เพียงควบคุมแหล่งที่มาเท่านั้น แต่ยังเพิ่มความผิดทางอาญาและบทลงโทษที่รุนแรงยิ่งขึ้น เมื่อเป็นการฉ้อโกงที่มีมูลค่าสูง นอกจากนี้ยังส่งเสริมเกลอเป็นหนอนในหมู่ผู้สมรู้ร่วมคิด จนกว่าพวกเขาจะมอบตัวหรือเปิดเผยผู้กระทำผิดหลัก พวกเขาจะช่วยจับกุมผู้ที่อยู่เบื้องหลังหรือยึดรายได้ทั้งหมดจากอาชญากรรม และได้ลดหรือยกเว้นโทษ
กรุงไทเปประกาศข้อมูลสถิติการดื่มแล้วขับล่าสุดในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะคะ พบว่ามีผู้กระทำความผิด 1,051 คนครั้ง ในจำนวนนี้มีคนที่กระทำความผิดซ้ำถึง 4 ครั้ง ทั้งนี้จากการวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าสถานที่ตรวจพบการดื่มแล้วขับส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้กับสะพาน ส่วนมากเป็นการเมาค้างและต้องขับรถไปทำงานในตอนเช้า จึงถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสกัดรถเพื่อตรวจจับ
ถนนเจิ้งโจวซึ่งเป็นหนึ่งในสามถนนสายหลักที่เชื่อมระหว่างกรุงไทเปและนครนิวไทเปเป็นหนึ่งในเส้นทางที่ผู้คนจำนวนมากสัญจรไปมา ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาตำรวจได้สกัดจับคดีดื่มแล้วขับซ้ำแล้วซ้ำอีก 38 คดี ซึ่งมีจำนวนมากที่สุดในช่วงเช้า
就是他们会很容易忽略说，我前一天的喝酒的这个状态，其实已经影响到交通安全的行为。
สำนักเปรียบเทียบปรับคดีจราจรเทศบาลกรุงไทเปได้ประกาศ 5 อันดับแรกที่มีการดื่มแล้วขับซ้ำมากที่สุดคือหมิงชวนซีลู่ซึ่งมีผู้กระทำผิดซ้ำทั้งหมด 54 คน ตามด้วยถนนเจิ้งโจวและถนนฉงชิ่งเป่ยซื่อต้วน ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในเขตต้าถงและเขตว่านหัว ถนนหลายแห่งตั้งอยู่ใกล้กับสะพาน และผู้สัญจรผ่านไปมาได้รับคำแนะนำว่าอย่าขับรถกลับบ้านหลังจากดื่มสุราหรืองดดื่ม 24 ชั่วโมงก่อนไปทำงานในวันรุ่งขึ้น ในบรรดาผู้กระทำผิดซ้ำยังมีผู้ที่ถูกจับกุม 4 ครั้งด้วยกฎหมายปัจจุบันกำหนดว่าผู้ที่ดื่มแล้วขับตั้งแต่ 2 ครั้งขึ้นไป จะต้องได้รับการประเมินและการรักษาแอลกอฮอลิซึม อย่างไรก็ตามสมาคมป้องกันการดื่มแล้วขับเชื่อว่าควรได้รับการบำบัดเพิ่มเติมทางการแพทย์ แม้ว่าผู้กระทำผิดดื่มแล้วขับซ้ำแล้วซ้ำอีกจะถูกลงโทษอย่างรุนแรงและมีความผิดทางอาญา แต่บางคนยังพยายามท้าทายกฎหมาย สมาคมเชื่อว่าเราควรมุ่งเน้นไปที่ 4 ประเด็นหลัก คือ การตั้งด่านตรวจให้มากขึ้น การลงโทษให้หนักขึ้น การบำบัดแอลกอฮอลิซึม และการให้การศึกษา
คุณผู้ชมคะนักเรียนชายระดับม.ต้นในไต้หวันมีสิทธิ์ฉีดวัคซีน HPV ฟรีแล้วนะคะ เพราะตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนี้เป็นต้นไป นอกจากนักเรียนหญิงที่เข้ารับวัคซีน HPV ฟรีของกระทรวงสาธารณสุขได้ กรุงไทเปยังขยายโควต้าให้นักเรียนชายระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 มีสิทธิ์เข้ารับวัคซีน HPV ฟรีด้วยคาดจะมีนักเรียนชายได้อานิสงส์ประมาณ 10,000 คน กรุงไทเปประกาศว่าตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนี้เป็นต้นไป นอกจากนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจะสามารถเข้ารับวัคซีน HPV ชนิด 9 สายพันธุ์ฟรีได้แล้ว ก็ยังขยายโควต้าฉีดวัคซีน HPV ฟรีครอบคลุมไปถึงนักเรียนชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ด้วย ส่งผลให้นักเรียนทั้งชายและหญิงมีภูมิคุ้มกันที่สมบูรณ์ ทั้งนี้เมื่อติดเชื้อไวรัส HPV ไม่ว่าจะเพศใดก็ตาม ไม่เพียงนำไปสู่มะเร็งปากมดลูกและมะเร็งช่องคลอดในผู้หญิง แต่อาจยังรวมถึงมะเร็งศีรษะคอและมะเร็งทวารหนักในผู้ชายด้วยดังนั้นหากฉีดวัคซีน HPV 2 โดส ก่อนครบอายุ 15 ปี ก็จะเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ถึง 90% ซีรีส์เกาหลีเรื่อง Queen of Tears กำลังได้รับความนิยมอย่างมากนะคะ แต่ผู้สร้างเผยว่าภาพฉากหิมะที่สวยงาม และไฟถนนที่เป็นเงาสะท้อนบนพื้นผิวรถ ทั้งหมดทำด้วย AI ซึ่งภาพที่ออกมาสมจริงเกินไปจนทำให้ผู้ชมแยกไม่ออก
Queen of Tears เป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ย้อนรอยเทพนิยายรัก โดยบรรยายถึงเรื่องราวของพระเอกและนางเอกที่มีปัญหาในชีวิตสมรส แล้วเปิดใจฟื้นฟูความสัมพันธ์เก่าๆของพวกเขา มีฉากที่นางเอกหลบหนีท่ามกลางหิมะ เนื่องจากตอนนั้นยังไม่มีหิมะตก กองถ่ายเคยคิดที่จะไปถ่ายทำที่ต่างประเทศ ต่อมาพวกเขาจึงเลือกถ่ายที่สตูดิโอเสมือนจริง และตัดสินใจใช้ AI เพื่อสร้างฉากหิมะขาวโพลนที่ตกลงมาในป่า
이렇게 복잡한 나무로 된 것들을 연장하는 게 사실 사람이 하면은 숙련된 아티스트가 해도 못한다 쪽에 가까워요.
ทีมงานผู้สร้างกล่าวว่า AI ไม่เพียงแต่สามารถสร้างฉากหิมะได้เท่านั้น แต่ฉากขับรถหลายฉากในเรื่องยังถูกสร้างขึ้นโดยใช้ AI โดยสร้างภาพในสตูดิโอผสมผสานกับเทคโนโลยีเสมือนจริง
도심의 건물들이 이 차체 바디에도 묻어야 되고 운전하고 있는 저한테도 사실 비춰줘야 되고, 근데 그런 것들을 나중에 합성으로 작업을 하기에는 좀 손이 많이 가는 게 아무래도 상황 그 현실이고요. 근데 이제 LED 스튜디오 찍었을 때는 그런 것들을 한 번에 얻어가죠.
ภาพ AI ที่เหมือนจริงเหล่านี้มีความสมจริงมาก แม้ว่าผู้ชมจะรู้เรื่องนี้ในภายหลัง พวกเขาก็ชื่นชมไม่ขาดปาก
看不出来它是人工智慧，然后还有它的那个雪，它的那个雪就也是很真实。
เมื่อเร็วๆนี้ Queen of Tears ออกอากาศตอนสุดท้าย และเรตติ้งก็ขึ้นถึงจุดสูงสุด AI ทำให้ตื่นเต้นมากขึ้น
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ